จัดมาแล้วค่ะ อัปเดตหลังปรับสภาพนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้อย่างสวยเลยนะคะ Civic FD ปี 2009 ค่ะ ใครที่กำลังตามหานะคะ รถสวยสภาพดีเกรด A แบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ จัดมาเลยสำหรับพี่ๆนะคะที่มีงบนะคะ ค่อนข้างที่จะจำกัดหรือสำหรับนะคะ พี่ๆนะคะที่ต้องการหารถใช้งานเพิ่มเติมนะคะ เอาไว้ขับเล่นเอาไว้ขับชิลคันนี้บอกเลยตอบโจทย์มากๆนะคะ Civic FD นะคะโทษที Civic FD ปี 2009 นะคะ พี่ๆขาเครื่อง 1.8 นะคะคันนี้ไฟแปดเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพดีสภาพสวยปรับสภาพมาให้แล้วนะคะ บอกเลยนะคะ สภาพว้าวมากๆ ถ้าใครชอบนะคะ พี่ขาคันนี้จัดไปเลย ราคาเงินสดอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองพี่ๆขานะคะ ถ้านะคะใครสนใจนะคันนี้บอกเลยนะ คันนี้บอกเลยซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากใดๆเลยพี่คะถ้าชอบแล้วดูคลิปเต็มให้จบมาดูสภาพกัน แล้วรีบตัดสินใจรีบจับรีบจองกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะ วันนี้อัปเดตอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับ Civic FD ของเราพี่ๆค่ะ คันนี้ปี 2009 ค่ะ ปรับสภาพมาแล้วให้เรียบร้อย พร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะมาอัปเดตสภาพความสวยทั้งภายนอกและภายใน ถ้าใครชอบและกำลังมองหาอยู่บอกเลย ราคานี้นะคะ ไม่ได้แพงเลยนะคะสำหรับสภาพแบบนี้นะคะ แล้วได้รถสภาพสวยๆ เกรด A ไว้ใช้งานแบบนี้พี่ขาคันนี้บอกเลยได้เป็นตัวรองท็อปด้วยปี 2009 ไมล์โคตรน้อยๆเลย ไมล์แค่ 130,000 กิโลพี่เฉลี่ยปีละประมาณ 10,000 กิโลเท่านั้นเองการใช้งานนะคะ สภาพดีสภาพเดิมปรับสีมาให้โทษทีเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแม็กนะคะจัดมาให้แล้วสวยๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะพี่เห็นไหมเหลี่ยมสีคมนะคะ ตัวไฟไม่มีเหลืองแล้วนะคะ พี่หานะคะนี่นะคะ สวยสดงดงามซื้อไปไม่ได้ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ครบครบคุ้มๆเลยคันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าใช้งานได้ปกติมีมาให้แล้วครบๆเลยนะคะ พี่คะพี่ดูนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ สีเทาอย่างนี้เหลี่ยมสีคมชัดแน่นอนนะคะ จุดไหนบกพร่องเราแก้เก็บให้เรียบร้อยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน 100% พี่หานะคะ เครื่องแท้เครื่องเดิมไม่มี remap มานะคะ 100% นะคะลำโพงทำมาให้แล้วนะคะ เครื่องเสียงดังแน่นอนนะคะ พี่ไม่ต้องห่วงกระหึ่มแน่ๆเลยใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องยนต์แท้เกียร์แท้ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอน โครงสร้างเดิมแน่นอน 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ คันนี้ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน พี่ขาใครกำลังมองหาอยู่นะ ตัดสินใจให้ไวรีบเลย รีบเร็วรีบไวเลย ใครไวใครก่อนนะคะ คนนั้นได้เปรียบพี่ขา รถสภาพนี้นะคะ แล้วราคาถูกขนาดนี้นานๆจะมีเข้ามาทีแถมนะคะ ข้อดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย เงินดาวไม่ต้องใช้อาชีพไหนก็ออกได้ขอแค่มีเอกสารชัดเจนแล้วขอตอนนี้นะขอเครดิตนะปกตินะคะมีล่าช้ามีติดค้างเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์นะคะพี่ขานะคะแต่ใครนะคะที่มั่นใจตัวเองนะคะว่าตอนนี้ไม่ได้มีติดไม่ได้มีค้างผ่อนดีผ่อนตรงมีเครดิตนะคะเครดิตที่ใช้อยู่นะคะไม่ได้ติดค้างเลยสักเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ช่างพี่ถือบัตรประชาชนใบเดียวแล้วพี่มาหาอยู่เลยนะคะงานเร็วงานไวไว้ใจอยู่ได้นะคะฟิล์มติดมาให้ครบๆแบบนี้ใช้งานได้อีกยาวๆพี่ขากระจกมองข้างนะคะสีเดียวกันกับตัวรถนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกมาแล้วให้เรียบร้อยนะคะโครงสร้างประตูแท้เดิมแน่นอน 100% พี่หาแผงประตูด้านในพี่เห็นไหมนะคะสี two-tone เลยนะคะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีอันนี้เรียกสีอะไรไม่น่าจะดำนะสีเทาแล้วกันนะคะวัสดุอย่างดีจากทาง Honda ของเรานะคะพี่ๆขากระจกบานแท้นะคะไม่ได้มีเปลี่ยนใดๆใดๆทั้งสิ้นพี่เห็นไหม นี่ พวงมาลัย3ก้านแบบนี้ multifunction ค่ะ multifunction เลยค่ะพี่ขาพวงมาลัยนะคะเครื่องเสียงนะคะเป็นแบบ CD ค่ะพี่ขาเชื่อมต่อ USB นะคะใช้สายนะพี่นะคะตัวแอร์นะคะเป็นแบบหมุนมือนะเป็นแบบ manual นะพี่ขาคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านจัดมาให้แล้วเรียบร้อยสปาเบาะหอมๆเลยพี่ขาแอร์เย็นทุกรูนะคะพี่ขาแอร์เย็นทุกช่องทุกรูนะคะพี่เห็นเบาะไหมคะหนังแท้จากโรงงานนะคะ ปรับมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะตึงๆเลยนะคะแบบนี้พี่ขาไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะสภาพดีสภาพเดิมขนาดนี้นะคะ 199,000 บาทหาที่ไหนได้พี่มาตัดสดเลยก็ได้ค่ะ ซื้อสดได้เลยคันนี้นะคะซื้อสดได้เลยคันนี้พี่ขานะคะจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ใน rate ประมาณ 3-4 พันเท่านั้นเองรุ่นนี้นะคะไม่ต้องเอาเงินดาวมาถือบัตรประชาชนมาใบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจัดให้พี่ขาสถาบันการเงินเรานะคะรองรับมากกว่า10สถาบันพี่ขาพี่ดูนะคะ ถือว่าสภาพคุ้มนะพี่จะขับมอเตอร์ไซค์อยู่ใยนะคะ ในเมื่อเงินแค่ 3-4 พันเก็บแค่วันละ100กว่าบาท เก็บแค่วันละ100กว่าบาทเท่านั้นพี่ขาแล้วยังสามารถพาครอบครัวนะคะมานะคะนั่งรถเก๋งได้พี่ขาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในครอบครัวเวลายามวิกาลหรือนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะลูกอยากให้พาไปเที่ยวครอบครัวอยากให้พาไปเที่ยวนะคะแต่เราไม่มีรถที่จะพาไปพี่ขามันเจ็บปวดหัวใจนะมันเจ็บปวดหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเงินแค่นี้ต่อเดือนเก็บแค่วันละ100นะคะวันละ100นิดๆพี่คะเก็บแค่วันละ100นิดๆนะคะเรายังสามารถเพิ่มเติมเสริมความสุขนะคะให้กับคนในครอบครัวได้พี่คะยุคนี้สมัยนี้จะพึ่งพาใครมันก็ยากใช่ไหมถูกต้องไหมนะคะพึ่งพาตัวเองดีที่สุดค่ะพี่คะนะคะซื้อกาแฟกินแก้วหนึ่งยังแพงกว่าการที่จะเก็บ ใช้จ่ายผ่อนงวดรถในแต่ละเดือนเลยเพราะฉะนั้นนะคะ เงินแค่นี้หนูเชื่อว่าพี่ๆทำได้ถ้าจะทำจริง แล้วมันไม่ใช่ผ่อนตลอดชีวิตพี่ขาสัญญาแค่ 5-6 ปีเท่านั้น แล้วเราก็ยังได้ทรัพย์สินของเราคืนมาถูกต้องไหมคันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอีกหนึ่งอย่างนะคะ พี่ขาฝนตกแดดออกนะคะ ลูกเต้านะคะ เราจะไม่ได้โดนฝนไม่ได้โดนแดดแดดก็ร้อน ถึงเวลาฝนฝนก็โคตรที่จะตกคิดจะตกตอนไหนก็ตกพี่คะฉะนั้นเรานะคะเจ็บปวดหัวใจนะพี่ถ้ายังพาลูกพาเมียหรือว่าพาสามีพาภรรยาพาพ่อพาแม่นะคะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แถม อีกอย่างหนึ่งนะคะ โทษทีนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้าอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันตรายถ้าเราขับรถนะขับแต่มอเตอร์ไซค์พี่บางทีฝนตกกลางทางโหอันตรายมากเกิดเหตุก็บ่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานไม่ต้องตัดสินใจเยอะค่ะคันนี้ไม่ต้องตัดสินใจเยอะเลยพี่ๆขาสภาพสวยสภาพดีขนาดนี้ เงินแค่แสนกว่าบาทพี่ขาเงินแค่แสนกว่าบาทนะคะแล้วยังสามารถฟรีดาวน์ผ่อนได้ด้วยพี่ขาไม่ต้องคิดแล้วนะคะ ทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้สามารถ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ add ไลน์เข้ามาได้หรือสายด่วนโทรหาอิ๋วได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแต่ข้าราชการนะคะ หรือพนักงานที่มีสลิปหรือที่ทำงานแต่ในบริษัทมหาชนเท่านั้นพี่ๆขานะคะ อาชีพทั่วไปก็ซื้อได้ขอแค่มีเอกสารในการ แสดงรายได้ที่ชัดเจนที่มาของรายได้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะพี่ขาคันนี้นะคะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะพี่รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟแปดเหลี่ยมนะคะ ออกห้าง 900,000นะ ตอนนั้นออกห้างนะ อย่างต่ำเลย 900,000นะคันนี้นะคะ มาอยู่กับเราแค่190,000นะคะ คนละเรื่องคนละเลขกันเลยพี่ขา190,000กับ 900,000นี้มันต่างกันเยอะนะ ตอนนั้นนะคะ ต้องหาเงินดาวน์อย่างน้อยก็ 2-3 แสนถึงจะได้ขับ แล้วก็ต้องผ่อนอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะคะคันนี้นะคะเงินดาวน์ก็ไม่ต้องพี่ขาแค่มีบัตรประชาชนพร้อมกับเครดิตดีๆมาหาหนูนะคะ หนูจัดให้เลยพี่ขาสามารถรับรถได้เลยภายในวัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าชอบแล้วทักเข้ามาเลยค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ปรึกษาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรโอเคไหมสำหรับคลิปนี้ EP นี้พี่ขา คลิปนี้ EP นี้นะคะ ถ้านะคะตัดสินใจนะคะปรึกษาครอบครัวแล้วทักเข้ามาเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดนะคะ การอัปเดตรถสวยๆนะคะ มือ2เกรด A แล้วสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ